ถ่าย MV พี่ถ่าย MV เพลงใหม่
โอ้รอติดตามนะครับบอก
안녕 하세 요
ครับอันยองขอแคปหน่อยขอแคปหน่อยครับ
สวัสดีค่ะ
นี่เป็นไงบ้างสบายดีนะนุ๊กปาย
สบายดีครับสบายดีผมติดตามพี่
ครับ
ทุกอย่างเลยที่เอาลงผมชอบล่าสุดที่
เลย
พี่เอาลงกับพี่แบงค์อ่ะโอ้โหสุดยอดมาก
อ๋อพี่แบงค์ ผมรอไปของดารา
พี่ตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นมากเก่งเก่งเลยอ่ะเพราะเขา ดูจริงจังไงเขาดูเป็นแบบ
นิ่ง นิ่งมาก นิ่งมากพี่แบงค์นิ่งมาก
แบงค์น่ารักพี่แบงค์น่ารักมากคุณน่ะของคุณขอของดาราไปขับไปขอนแก่นตอนนี้เลยได้ไหม
ไอ
นี่ผมรอ
เดี๋ยวผมจะพาพี่แจ็คไปแจกของให้เขาก่อนตอนนี้น้ำท่วมขอนแก่น
ครับ ไป
มี
ชวนเลยได้เลย
เลย
ผมรอลุ้นให้พี่มาอยู่เนี่ยตอนไหนจะถึงคิวนุกปายก็ไม่รู้
ยินดี บอกนายห้างแล้วนายห้างบอกยังไม่ว่างเดี๋ยวรอนุกเอานุกกับปายว่าวันไหนผมไปเลยผมพร้อมเลยสตาร์ทรถเลยขึ้นเครื่อง
ได้ครับ โอ้ขอบค
ครับไปุ
ณที่ให้เกียรติก็
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ผมมาต้องขอบคุณผมไปเพราะว่า
เอ็นดูน้อง
ให้ผมไปไม่อนุญาตก่อน
ให้มาครับให้มาครับ
มาครับ
โอ้ขอบคุณครับ
ให้มาครับแต่ว่า แต่ อาจจะไม่มีของที่มีมูลค่าเหมือนพี่ๆดาราคนอื่นนะฮะ
ไม่เป็นไรผม
มีแต่อะไร
ไม่ต้องการของจากคุณผมต้องการให้คุณน่ะขอกัน
พี่แจ็ค
ครับผม
ฝากเพลงด้วยนะพี่ฝากเพลงด้วยนะ
ชื่อเพลง
ใช่
พลังวิเศษครับ
ว่า
พลังวิเศษ
พลังวิเศษ
เพลงพลังวิเศษครับ มอบให้กับพี่ FC ครับเพลงนี้
ใช่ครับ
มีสักนิดได้ไหมหรือว่ารอไว้ก่อน
มาร้องไงวะ
โอ้ที่รัก
โอ้ที่รักพลังวิเศษของฉันก็คือเธอนะ ทุกครั้งที่ฉันลืมตา แล้วเจอหน้าเธอมันโคตรมีความหมาย
แย่
เยี่ยมเยี่ยม นี่นะครับผมฝากเพลงด้วยนะครับผม
ครับ
น้องนุกน้องปายนะฮะ
ครับ
ครับ
น่ารักมากๆเขายังน่ารักเดิมและเป็นเด็กที่แบบว่ากันเองมากๆผมกล้าการันตีเลยบอกเลย แต่ขอก่อนลาสักนิดได้ไหม
ครับ ครับ
ร้องแล้วสบตากันหน่อยแล้วแบบเธอคือพลังพิเศษได้ไหมสบตาสบตา
เอา
นิดนึงนิดนึง
อ่ะ แต่โอเค
สบตากันสบตาแล้วร้อง
ยังไงอย่างนี้เหรอ
มองตามองตา
จับงั้นจับ
สบตา
ต่อ
เอาแล้วตอนเนาะ
ร้องแล้วมองแล้วมอง
โอ้ ที่รักพลังวิเศษของฉันก็คือเธอนะ
ครั้งที่ฉันลืมตา แล้วเจอหน้าเธอมันก็มีความหมาย
ก็เธอเป็นดังพลังวิเศษที่ทำให้ฉันมีแรงสู้
จูบเลยจูบเลย เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
ฝากด้วยนะพี่แจ๊คฝากด้วยนะครับ
ฝากด้วยนะครับแจ๊คขอบคุณมากครับไว้เจอกันครับพี่
ตาม เจอกันขอของดารานะครับขอบคุณครับ
ครับพี่เจอกันครับพี่แจ๊ค
ได้ครับ
สวัสดี
ครับบ๊ายบายบ๊ายบาย FC ครับ
ครับ คนในค่ายนะครับฝากสวัสดีในห้างเลยครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับผมครับ
มันจะขุดไหม